ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชยันต์ บ้านม่วง ตกค่ำมาแลงมาหลังจาก เบิง ให้กำลังใจบ่าวเอบ่าวนิพนธ์ เฮ็ดงาน ยามมื้อแลงมากะ เบิงวิวทิวทัศน์ ที่โคกหนองนา ตอนแรกมีเมนู ปิ้งไก่ทาปลาแดก โดยน้องปิ่น คนสวยนางเอกช่องบ่าวนิพนธ์คำตะกร้า มาเบิง การย่างไก่ทาปลาแดกของน้องปิ่นครับ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ ตั้งไฟควันกุ้มๆแล้วครับตอนนี้ ถ่านเริ่มสีแดงแล้ว มาเบิ่งไก่ทาปลาแดก นี่เป็นตาแซ่บบ่ครับท่านผู้ชมครับ เมนูไก่ทาปลาแดก มากินนำกันเด้อท่านผู้ชมครับ เป็น
โอ้ขี้ลายแท้
งามแล้วล่ะ
แล่คือหยังนี่ เรียกหลาย
น้องปิ่นกำลังดังไฟนะครับ น้องปิ่นทักทาย FC นะ
บ่อยากฮอดเข้ากล้องนะ
เริ่
เอา
ย่างแล้วเด้อนี่
มแล้วครับ เริ่มการย่างไก่ทาปลาแดกน้องปิ่น
หลงแต่ว่าเป็ดไป
<laughs> ไก่ไก่
นะครับ เมนูนี้คุณอาชยันต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนโดยอาชยันบ้านม่วงนะครับ ที่สนับสนุนไก่ เอกอีเอเอกหนึ่งตัวนะครับ
กินไก่
<laughs> วันนี้นางเอกโซฝีมือคือเก่า เมนูเด็ดดิ อ่ะคุณอาบอกกับพี่กับน้องกันให้เบาเองนะเนี่ย
ก็ รอชิมนะครับรอชิมฝีมือนางเอกช่อง บ่าวนิพนธ์คำตะกร้าน้องปิ่นคนสวยหลังจากเฮ็ดสวนมาแล้วนะครับ
สีนัวหรือสิเป็นแนวใดถ้าซิม
รดน้ำสวน
สีนัวลึกอยู่บ่
<laughs> มื้อนั้นแซ่บอยู่มื้อนั้นเฮ็ดอันย่างธรรมดาเนาะพี่เนาะใส่อันกระเทียมใส่เครื่องธรรมดา
โอ้มื้อนั้นย่างเป็ด
เออเป็ด
มักธรรมดา
บ่ได้ใส่ปลาแดกกันบ่เออ เพราะว่า ตั้งแต่ผมมาเกือบ2 เดือนแล้วนี่เป็นอันนี้ละเป็นครั้งแรกที่ได้กินท้าปลาแดก เที่ยวก่อนมาย้ำได้กินย้ำนั่น
แม่นบ่
แต่ว่าเที่ยวนี้มา2 เดือนครั้งแรกเด้นี่
โอ
ท้าปลาแดกนี่
้
ช่วงนี้ไก่แพง
ไก่แพงอีหลี
มาจัดเลย
แพงอีหลีเด้อะนี่200เท่าใดนี่
217 บาท
เออตัวน้อยๆหนึ่ง
มีรถจักตัว
ไก่คือแพงกว่าเป็ดเหรอ
อิหยังก็แพงคุมื้อนี้อะ
บ่
ถ่านก็แพงอิหยังก็แพง มีแต่แนวแพงขึ้น
สูตรมักธรรมดาเนาะน้องปิ่นเนาะ
อันนี้ทับปลาแดกเลยจ้ะมักปลาแดกเลย
ทาปลาแดกเนาะ เป็นสูตรดั้งเดิมของฝั่งลาวบ่นี่
เป็นสูตรน้องปิ่นนี่ล่ะจ้ะ
สูตร สูตรน้องปิ่นเองโอ้
จ้ะ
โอเค มาลองมากินนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ ท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้อยากกินไก่ทาปลาแดกน้องปิ่น หลังจากเฮ็ดสวนรดน้ำผักมาแล้วก็มาปิ้งไก่ทาปลาแดกเพิ่นกินนะครับ เอา หลังจากที่มันหอมแล้วสิมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกทีหนึ่ง ค่ำมืดเปิดตาแล้ว บ่าวนิพนธ์ยังอยู่เทิงหลังคาอยู่นะครับ ขึ้นไปเก็บสิ่งเก็บของ ขยันคักนะครับ
เก็บของครับ พายุมาแล้ว
บ่าวนิพนธ์ย้านพายุเข้ารอบที่สองนะครับ ก็เลยเก็บสิ่งเก็บของเทิงหลังคา รอกินปิ้งไก่ทาปลาแดก
ถังขยะแม่งขี้ลายแหละ
รับช่วงต่อนะครับนี่ บ่าวเอ เป็นผู้
มันทานบ่กล้าปานใดไหม
ย่างไก่ พี่แอล สวัสดีจ้าก่อนลูก
ทานบ่กล้า
บ่าวเอก็เฮ็ดงานมืดๆนะครับมื้อนี้
คนเล่นสี สีเล่นถ่านครับ คนทาสี สีทาคน ว่าอัน ตอนได้กินเทื่อแรก ได้กินปิ้งเป็ดทาปลาแดกตอนมาแรกๆ ตอนเอาเป็ดมาใหม่
ๆ ครับ
แซ่บอีหลีครับ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่ได้กินพร้อม แล้วอยู่ทางบ้านน่ะ โดยทางบ้านผมน่ะบ่เคยเฮ็ดสูตรทาปลาแดก
อ๋อ
เคยตั้งแต่หมักตำเครื่องซุมตะไคร้กระเทียมหมักธรรมดาแต่สูตรทาปลาแดกบ่เคยได้กิน
ครับ ครับ
ซึ่งได้กินแล้วแซ่บ ผมก็พยายามอยู่ พยายามที่จะบันทึกคลิปสาวปิ่นเพิ่นเฮ็ดไว้ แต่ว่าก็บ่ทันได้มีโอกาสไปเฮ็ดอยู่บ้านจักเทื่อ
ครับ
บันทึกไว้อยู่ครับ คลิปนั่นน่ะ สิเอาสูตรที่เพิ่นพาเฮ็ดนั่นล่ะ เอาไปเฮ็ดนะครับ ไปตำลองเบิ่ง
กินแล้วติดใจเลยบ่ บ่าวเอ
แซ่บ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 
มาเด้อท่านผู้ชม ที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับ มากินย่างไก่ทาปลาแดกนำกัน 217 บาท เริ่มค่ำมาแล้วบ่าวเอ อากาศก็เริ่มเย็นเข้าเย็นเข้าแล้ว
ที่แรกวันไฟสิบ่แฮง เริ่มครับ คือดู
เริ่มเหลืองนะครับท่านผู้ชมครับ มาครับท่านผู้ชม
มันสิบ่ไหม้ก่อนสุกบ่
มากินด้วยกันครับ
ไหม้ก่อนสุกนี่ ว่า
อย่าให้สุกก่อนใหม่เด้
ไหม้ก่อนสุกสุกก่อนไหม้
ประมาณเจ้าหน้าที่ได้กินบ่เอ
โอ้บ่รู้เลยครับ พี่น้องสิวางเดียวเจ้าคืองูแล้ว
<laughs>
มันก็แล้วแต่ไฟครับแล้วแต่ไฟครับคุณน่ะ
เออไฟอ่อนไฟแห้งเนาะ
บางเที่ยเฮากัน ย่างอันเอาท่อเนาะตอนเอาท่อใส่มันก็สิเปลืองถ่านแหน่แต่ว่ามันก็ใช้เวลาในการย่างโดนแต่มันค่อยๆค่อยๆอะครับ
ครับ ครับ
อันนี้มันเฮ็ดต่ำมันก็เสี่ยงต่อการไหม้
ครับ
ถ้าเราพลิกบ่ทันแต่ว่านั่งเฝ้าจั่งซี้อีหลีอีหลอมันก็บ่เป็นหยังดอก ต้องเฝ้าอีหลีอีหลอ
เฝ้าอีหลีอีหลอ เฝ้าอีเหล่น
บ่นิพนธ์บ่ทันลงหลังคาบ่
วันนี้พ้นลงหลังคายังครับวันนี้พ้นลงจากหลังคาแล้วนะครับกำลังเก็บสิ่งเก็บของอยู่
อู้แต่ว่าอาจารย์เป็นค่อยๆเอาค่อยดิ
บ่าวเอคิดว่าฝนสิตกบ่มื้อนี้
ตามมันเบิ่งที่เพิ่นข่าวเพิ่นก็ว่า17 10ฮอด19เด้ครับ
มื้อนี้บ่ครับ
มื้อนี้17ครับ
มื้อนี้17
คิดว่าอยู่ครับเพราะว่ามื้อนั้นตอนนั้นเพิ่นก็ข่าววันที่9เนาะ
ครับ
9ก็มา9อีหลี9ก็มา9จริงๆ
แสดงมื้อนี้มื้อแรกกันบ่ครับนี่ฝนสิตก
มื้อแรกที่มาครับบ่รู้ว่าสิฮอด คำตากล้าบ่
อืม แต่
แต่ว่าก็บ่ได้ห่วงปานใดนะครับเพราะว่า มุงหลังคาแล้ว
ครับ
ก็สิได้ทดสอบว่าหลังคารั่วบ่ก็สิได้ไปเช็กพร้อมเป็นก็โอกาสดีพร้อม
ครับ แต่ว่าลมเป็นแต่คือฝนสิตกเลยมื้อนี้เนาะ
เนาะเป็นแต่คือจั่งส่งท้ายหนาวนี่แหมอ้าย
อืม เริ่มเลยอุ้ยห้วยแล้วบ่าวเอบัดทีนี้ ใกล้สิได้กินแล้ว ย่างไก่ทาปลาแดก มันก็ชัดอยู่เด้อบ่าวเอ
โอ้ iPhone มันสุดยอดอยู่แล้วอ่ะ
อดใจรออีกจักหน่อยครับท่านผู้ชมครับทันทีรอกินไก่ทาปลาแดก
มันสุดยอดอยู่แล้ว iPhone โอนไฟ iPhone
อีกนิดเดียวก็จะได้กินแล้วครับเพราะว่าเริ่มเหลืองแล้ว
ณตอนนี้เนี่ยค่ะ
โอนไฟ iPhone
น้ำเบาเอเว้านะ ใกล้สิได้กินแล้วอดใจรอจักหน่อย
ครับอดใจรอจักหน่อยครับ ใกล้สุกบ่ฮะ
ครับ
ใกล้สิได้ชิมบ่เราจูถ่านใส่อีกบ่
ใกล้สิได้ชิมแล้ว มาทานซะอีกก็ได้
จับจานหน่อยยันมาปุ่น
กินข้าวนี่บ่
นางซ้อมค่ะ
เราเอเติมทานจังหน่อยนะครับ เพราะว่า ไฟเริ่มรีลงแล้ว ย่างไก่ทาปลาแดก
ก็คิวแท้อะเมื่อใหม่แล้วบ่
บ่ใหม่บ่ใหม่พริกแล้วเมื่อกี้
บ่
ครับ FC ที่อยากเห็นย่างไก่ทาปลาแดกก็เข้ามาเบิ่งเด้อ ท่านที่เขามา
เบิ่งอยู่ <laughs> เบิ่งอยู่ที่ละ
ครับก็ขอบคุณท่านที่เข้ามาชมมากดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ เห็น FC คอมเมนต์มาจากเบิ่งปิ้งไก่ทาปลาแดก สูตรน้องปิ่นนะครับ
ใช่แล้วเว้ย
ได้บ่ หอมอยู่
เริ่มหอมแล้ว
เขากำลังพยายามเติมทานอีก
โอ้หอมก็กินบ่ทัน
เงินบ่ ลายพูด ภาษาแห่งคัก
แม่อยากกินไก่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
อีหลาอยากกินไก่บอกว่าดีจ้ากันแล้ว
นี่ค่ะ
ใกล้จะสุกแล้ว
หนูอยากกินไก่ทาปลาแดก
แม่บังเหี่ยว มันดุ
จ้ะ
รถชน
ได้ตัวน้อยเนาะ
อดใจรอนะครับ อีกสักหน่อยก็ได้กินละ
ได้หน่อยได้หน่อยเนี่ย
หอม
ฮะ
ตอนให้กินน่ะ
ไทยป่ะ ไทยป่ะ
บ่ให้เบิ่ง
บ่
เนี่ยน้องปินกำลังเก็บผักนะครับ
ถือว่าได้หน่อยเนี่ย เนาะ
เก็บผักมากินกับ
ถือว่าตัวน้อยเนี่ยเนาะ
ย่างไก่ทาปลาแดก
ถือว่าตัวน้อยเนี่ยสองหน่อย
ผักน้องปินก็งามงามนะครับ เก็บกินซุมื้อบ่เบิดนะครับ
ปลูกไปเรื่อยๆกินไว้พร้อม
พูดถึงอีก จำไอ้ได้ว่าอีมี
ปลูกไปพร้อมกินไปน้ำแล้วน้องปินเนาะ
จ้า เรือ เก็บก็กินบ่ทันก็เก็บเข้าไปให้พี่น้องในบ้าน
ครับ นี่เป็นการหักแพงแบ่งปัน ของสาวปิน อดจะรอสักครู่นะครับสิได้กินย่างไก่ทาปลาแดกน้ำกันครับ ครับวันนี้ การย่างไก่ทาปลาแดกก็ สุกแล้วครับ
ครับ
พร้อมที่จะกินแล้วครับเอาเอ
ครับซิมให้เบิ่งหน่อย
ซิมให้เบิ่งมาที เดี๋ยวเด้อ หาตัวชิ้นน้อยๆก่อน นี่เป็นตับมัน
ครับ
เอาไว้ให้น้องที่แอล
โอ้อ่ะขึ้นเอาไว้ให้ร้านหน่อยเนาะ
ไว้ให้หลานน้อย
นานหน่อย
เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่ง ครับ จังซี่เหรอ
<laughs> บ้านได้เข้าปากก็แซ่บแล้ว
ครับ ครับแซ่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 บเอา
แซ่บแซ่บอยู่ แซ่บอยู่ครับ
คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะครับเนาะ
ครับ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องชยันต์ บ้านม่วงครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ